ผลการแข่งขันแบดมินตันมาเลเซียมาสเตอร์ 2025 รอบคัดเลือกประเภทชายเดี่ยว อิคคิว พนิชพล ธีรรัตน์กุลมือ 50 ของโลก ชนะทารุณมาเนปาลีมือ 53 ของโลกจากอินเดีย 2-0 เกม 21-13 23-21 และไปแพ้จูซวนเฉินมือ 88 ของโลกจากจีน 17-21 14-21 ประเภทหญิงเดี่ยว บูมธิดาพรกลีบยี่สุนมือ 81 ของโลก ชนะยีเอ็นเซียมือ 142 ของโลกจากไต้หวัน 2-0 เกม 21-18 21-8 ประเภทหญิงคู่ ธาราพัชรินเอี่ยมวลีศรีสกุล กับน้ำว้าสานิสาจันแพงคู่มือ 196 ของโลก แพ้โฮโลอีกับเยบอามันดาคู่จากมาเลเซีย 1-2 เกม 21-19 14-21 20-22 สำหรับผลรอบแรกประเภทชายคู่ สกายกินิตพงษ์เกตเรน กับบาสเดชาพลพลนุเคราะห์คู่มือ 16 ของโลก แพ้ชองฮอนเจียนกับมูฮัมหมัดไฮคานคู่มือ 37 ของโลกจากมาเลเซีย 15-21 18-21 ประเภทหญิงคู่ ฟ้าพิชามนพัชรพิสุทธิ์ศิลป์กับเนียนันทพัฒน์สุขกลัดคู่มือ 83 ของโลก ชนะรัศมีกาเนสกับซาเนียซิกานดาคู่มือ 87 ของโลกจากอินเดีย 2-0 เกม 21-10 21-12